เชื่อว่าหลาย ๆ คนต้องเคยเจอ คือมันจะมีบางครั้งอะที่เราอะอยู่กับคนบางคนแล้วเรารู้สึกว่า เฮ้ยทำไมอยู่กับคนคนนี้แล้วเราเหนื่อยจังเลยทำไมอยู่กับคนคนนี้แล้วเรารู้สึกว่าเราไม่มีแรง เรารู้สึกว่าเราไม่มี energy เหตุผลก็คือคนนั้นนะที่เราอยู่ด้วยอะเขาอาจจะเป็นคน toxic บางคนชอบนินทา บางคนชอบเปรียบเทียบ บางคนชอบติคนอื่นเสียเสียหายหายคือไม่ว่าเราจะเป็นคนที่น่ารักนิสัยดีไม่ยุ่งเรื่องชาวบ้านแค่ไหนอะ คนเหล่านี้ก็คือเป็นหนึ่งในประเภทของคนในสังคม ที่เรายังต้องเจออยู่ในทุกๆวัน คือมันเป็นเรื่องปกติมากๆที่เราจะเจอคนเหล่านี้ในสังคม เพราะว่าเราทุกคนโตมาต่างกัน เราทุกคนมีนิสัยไม่เหมือนกัน แล้วบางทีเราก็อาจจะย้อนกลับมาคิดว่า เอ้ย เราไปทำอะไรให้เขาหรือเปล่าทำไมเขามาทำตัวไม่น่ารักกับเราแบบนี้ หลายๆคนอาจจะรู้สึกว่าตัวเองคิดไม่ออก ซึ่งมันไม่แปลกเลย เพราะว่าเราอาจจะยังไม่ได้ทำอะไรให้เขาเลย แต่ด้วยความที่เขาอะเป็นคนแบบนี้ นิสัยแบบนี้ เขาก็เลยทำตัวไม่น่ารักกับคนอื่น แล้วส่วนใหญ่อะคนเหล่านี้เขาจะไม่ได้ไม่น่ารักกับเราเพียงคนเดียว แต่เขาไม่น่ารักกับทุกๆคน แล้วปัญหาก็คือเวลาที่เราเจอคน toxic เหล่านี้เราจะหลีกเลี่ยงเขายากมากๆ เพราะว่าเขาคือคนที่เราต้องเจอหน้าทุกวัน คือคนที่เราต้องเห็นทุกวัน ในคลิปนี้นะคะ พิวก็เลยอยากจะมาแชร์วิธีที่เราจะสามารถรับมือกับคน toxic เหล่านี้ได้ โดยที่เราไม่จำเป็นต้องไปทำตัวไม่น่ารักกับเขา แล้วก็สามารถใช้ชีวิตอย่างสงบสุขในแบบของเราได้ อย่างแรกเลยคือเราต้องรู้ทันคน toxic ว่าจะมาในรูปแบบไหน คือบางคนเขาอาจจะไม่ได้ด่าเราแรงๆ หรือว่าด่าเราตรงๆ แต่เขาจะมาในรูปแบบที่ทำให้เรารู้สึกแย่กับตัวเอง บางคนคุยด้วยเรารู้สึกหมดแรง บ่นนู่นบ่นนี่บ่นนั่นบ่นทุกอย่างในชีวิต คือปัญหาในชีวิตมันเยอะเหลือเกิน สมมติมีคนมาบ่นกับพิว แล้วอย่างน้อยเขายังแบบเอ้ยทำยังไงดี พิวยังรู้สึกว่ามันเป็นการบ่นเพื่อที่จะหาทางออก แต่ถ้าบ่นอย่างเดียวแล้วไม่คิดจะหาทางออกเลยอะพิวรู้สึกว่าอันเนี้ยเริ่มไม่ใช่ละ อันเนี้ยคือการส่ง negative energy มาให้เราโดยที่เราไม่ได้ต้องการ หรือบางคนอาจจะชอบทำให้เรารู้สึกผิดเวลาเรามี boundaries ยกตัวอย่างง่ายๆ สมมติมีคนชวนเราไปเที่ยว แล้วเราบอกเขาว่า เอ้ย วันนี้ไม่ไปได้ไหม วันนี้เหนื่อยมากแล้ว แต่จริงๆปะคนที่เขามีความเห็นอกเห็นใจผู้อื่นอ่ะ เขาไม่มานั่งคะยั้นคะยอคนที่รู้สึกเหนื่อยให้ออกไปเที่ยวหรอก เขาก็คงพูดแค่ว่า อ๋อ วันนี้เหนื่อยหรอ ค่อยไปวันหลังก็ได้ ก็เขาก็คงพูดแค่นี้แล้วก็จบ ไม่ใช่มานั่งทำให้อีกคนรู้สึกแย่ที่ตัวเองไม่ไป หรือแบบสุดท้ายก็คือคนที่ไม่เคยยินดีกับความสำเร็จของคนอื่นเลย คือคนประเภทเนี้ย เวลาที่เราบอกเขาว่า เอ้ย เราประสบความสำเร็จอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นนะ คือเขาก็จะต้องพยายามหาเรื่องติเรา ให้เรารู้สึกว่าสิ่งที่เราทำมันไม่ดี ส่วนอะไรที่มันเป็นของเขาก็คือดีหมด อะไรที่เป็นของเราแย่หมด คนประเภทเนี้ยเราไม่ควรไปอยู่ด้วยรู้ปะ เราไม่จำเป็นต้องพิสูจน์ตัวเองด้วยว่าเราดีอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น สิ่งที่เราควรทำอะคือปล่อยเขาไป แล้ววันหลังเราก็ไม่ต้องไปเล่าเรื่องความสำเร็จของเราให้เขาฟังอีกต่อไปแล้ว เพราะว่าคนคนนี้เขาไม่ได้หวังดีกับเรา เขาไม่ได้จริงใจกับเรา ไม่ว่าจะเป็นคน toxic ประเภทไหนก็แล้วแต่ที่เราเจอในชีวิตอะคือจริงๆมันมีหลายรูปแบบเยอะกว่านี้มากๆมากๆ ที่ชอบมาทำให้เรารู้สึกผิดกับเรื่องไม่เป็นเรื่องอะคือพี่รู้สึกว่ามันมีเยอะ ดังนั้นมันเลยเป็นหน้าที่ของเราที่จะต้องระวังคนเหล่านี้ไม่ให้มา ทำลายความสงบสุขในชีวิตของเรา คือไม่ใช่ทุกคนบนโลกใบนี้เขาจะหวังดีกับเรา บางคนเข้ามาในชีวิตเราเขาชื่นชมเราจริงๆ บางคนเข้ามาในชีวิตเราเพื่อมาบั่นทอนเรา ดังนั้นเราต้องดูคนให้เป็น และเราก็เลือกให้เป็นว่าเราจะใช้เวลาของเรากับใคร คือถ้าเราไปอยู่กับคนเหล่านี้เยอะๆ สุขภาพจิตเราก็มีแต่แย่ลงแย่ลงชีวิตเราก็ไม่ไปไหน วันๆเดี๋ยวก็โดนติ วันๆเดี๋ยวก็โดนบ่น วันๆเดี๋ยวก็ต้องมานั่งฟังอะไรก็ไม่รู้ที่มันไร้สาระ อย่างที่สองเราต้องรู้จัก set boundaries หรือว่ามีขอบเขต คือเราต้องมีจุดยืนในชีวิตอะเวลาที่มีคนทำอะไรที่ไม่เกียรติเรา หรือว่าทำอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้เรารู้สึกแย่อะคือเราต้องยืนหยัดเพื่อตัวของเราเอง ถ้าเราพูดได้เราก็ต้องพูดสื่อสารกับเขาโดยตรงเลยว่าเฮ้ยที่เธอทำแบบเนี้ยฉันรู้สึกไม่ดีนะ ฉันรู้สึกแย่นะ คือถ้าเราบอกเขาแล้วอะเรา communicate กับเขาด้วยความชัดเจนแล้วอะแล้วเขายังทำอีกอะอันเนี้ยคือถ้าจะบอกว่าไม่รู้อะพีลรู้สึกว่ามันไม่ใช่ คือพีลรู้สึกว่าบนโลกเนี้ยคนทุกคนอะฟังรอบเดียวก็รู้เรื่องแล้ว สมมติว่าเพื่อนพีลมาบอกพีลว่าพีลทำแบบนี้แล้วเขาเสียใจ คือครั้งหน้าพีลก็ไม่ทำแล้ว พีลเลยรู้สึกว่ามันผิดปกติอะถ้าสมมติว่าเราจะต้องบอกคนนึงซ้ำๆว่าเฮ้ยฉันไม่ชอบพฤติกรรมของเธอแบบนี้นะ ฉันไม่ชอบพฤติกรรมของเธอแบบนี้นะ มันไม่ใช่ว่าเขาไม่รู้ว่าเราไม่ชอบอะแต่มันคือเขาอะตั้งใจที่จะทำในสิ่งที่เราไม่ชอบ สิ่งที่เราควรทำก็คือเอาตัวเองออกมาจากชีวิตของคนคนนั้น คือเราอาจจะไม่ต้องไปโต้ตอบอะไรเขาเลย แต่เราแค่เอาตัวเองออกมาจากชีวิตเขา เพราะว่าคนแบบเนี้ยคือเราทำอะไรไป เขาก็ไม่เห็นคุณค่าของเราอยู่ดี เพราะเขาไม่ให้ความเคารพเรา เขาไม่ให้เกียรติเรา คือเราไม่ต้องไปกลัวเลยว่าเราปฏิเสธเขาหรือว่าเราไม่ยอมเขาแล้วเขาจะไม่ชอบเรา ทีเขาทำตัวแย่ๆกับเราเขายังไม่คิดเลยว่าเราจะไม่ชอบเขาอะนึกออกปะคือถ้าทุกคนคิดว่าเออไม่เป็นไรครั้งแรกยอมยอมไปก็ได้ คือพีลบอกเลยนะว่ายอมครั้งแรกและครั้งเดียวอะมันไม่มีอยู่จริง คือถ้าเรายอมครั้งหนึ่งอะมันแปลว่าเราต้องยอมไปตลอดชีวิต เพราะคนคนนี้เขาจะชิน ถ้าเกิดเรายอมให้เขาทำหนึ่งครั้งแล้วอะครั้งที่สองสามสี่ห้าเขาก็จะทำโดยที่เขารู้สึกว่ามันไม่ผิด เพราะว่าเรายอมไง จะไปโทษเขาก็ไม่ได้ด้วย เพราะเนี้ยเราเป็นคนยอมเอง เรายอมให้เขาล้ำเส้นเราเอง เรายอมให้เขาไม่ให้เกียรติเราเอง ดังนั้นเวลามีคนมาทำไม่ดีกับเรา สิ่งที่เราต้องทำคือเราต้องยืนกราน แล้วถ้าเกิดว่าเขาทำอีก เราก็ตัดคนนั้นออกจากชีวิตเราเลย คือเราต้องให้เกียรติตัวเองด้วย ไม่ใช่ให้คนอื่นมาย่ำยีทำตัวน่ารังเกียจกับเราไปเรื่อยๆ คือมันไม่ได้ แล้วสุดท้ายแล้วอะคนที่รู้สึกแย่ คนที่รู้สึกเสียใจ ก็คือตัวเราเอง คนที่เป็นทุกข์ก็คือตัวเราเอง การที่เรามี boundaries หรือว่าเรามีขอบเขตกับคนอื่นอะมันไม่ได้แปลว่าเราเป็นคนใจร้าย มันไม่ได้แปลว่าเราเป็นคนไม่ดี คนที่เขาดีๆ คนที่เขาน่ารัก คนที่เขาให้เกียรติเรา เขาก็ยังอยู่ในชีวิตเราได้เหมือนเดิม เราไม่ได้ตัดเขาออก เราไม่ได้ผลักไสเขาออก แต่คนที่เราไม่ยอมรับอะก็คือคนที่ไม่น่ารักกับเรา คือเราก็แค่กรองคนเหล่านั้นออกไป ไม่ต้องให้เขามายุ่งกับเรา อย่างที่สามอย่าไปเล่นตามเกมคนเหล่านี้ คือทุกคนรู้ป่ะเวลาที่คนเหล่านี้เขาทำตัวไม่น่ารักกับเราอะสิ่งที่เขาต้องการคืออะไรรู้ป่ะ คือเขาต้องการ reaction จากเรา reaction โกรธ reaction หงุดหงิด reaction โมโห ซึ่งเราจะไปเล่นตามเกมเขาทำไมอะคือเราก็นิ่ง จบ จะพูดอะไรก็พูดไป ไม่สนใจ ให้ทุกคนอะลองใช้วิธี Grey Rock Method ซึ่งวิธีนี้มันคือการทำตัวเหมือนเราเป็นก้อนหินก้อนหนึ่งที่น่าเบื่อ เหมือนให้คนคนนั้นที่เขาพูดกับเราอะพูดกับกำแพงแบบนั้นอะเขาถามอะไรก็ตอบไปตามมารยาทไม่ต้องไปตอบโต้อะไรเขากลับ แล้วก็อีกอย่างคือเราไม่ต้องไปแชร์เรื่องส่วนตัวของเราให้เขาฟัง ไม่ว่าเขาจะถามอะไรนู่นนี่นั่นชีวิตนู่นนี่เป็นยังไง ไม่ต้องไปสนใจ ก็ตอบไปแค่ว่า อืมเรื่อยๆค่ะ ตอบแบบ plain ๆนะตอบแบบไม่มีเนื้อหา ตอบแบบไม่ลงรายละเอียด ไม่ต้องให้เขามารู้เรื่องชีวิตอะไรของเราเยอะ ด้วยความที่เจตนาของเขามันไม่ดีอ่ะเขาอาจจะเอาเรื่องของเราเหล่านี้ที่เราเล่ากับเขาไปเล่าต่อ แล้วก็แต่งเติมอะไรให้มันเสียหาย ดังนั้นในเมื่อเราสามารถควบคุมปากของเราได้ เราก็ควบคุมตัวเอง ไม่ต้องไปพูดอะไรกับเขาเยอะ เอาจริงคือพิวทำวิธีอะไรแบบเนี้ยบ่อยมาก คือเวลามีคนพูดอะไรที่พิวไม่ชอบหรือฟังเรารู้สึกว่าแบบ เออ แปลกๆอ่ะ คือฟังแล้วก็รู้เลยอ่ะว่าเออเจตนาของคนพูดอ่ะคือไม่ได้มาดีแน่นอนอ่ะ พิวก็จะแค่ขำๆแบบ <laughs> จบ คือเราไม่ได้ยอมรับ แล้วเราก็ไม่ได้ตอบโต้ แล้วคนเหล่านี้เขาจะทำลายวันดีๆของเราให้หายไปในพริบตา ถ้าเราไปโฟกัสกับเขาเยอะ สิ่งที่เราทำได้ก็คือเราอยู่เฉยๆ แล้วก็ไม่ต้องไปโต้ตอบอะไรกับคนเหล่านี้ อย่างที่สี่เป็นบอดี้การ์ดให้กับตัวเอง ทุกคนรู้ป่าวว่ามันไม่จำเป็นที่จะต้องให้ทุกคนมี access มาถึงเรา ตัดคนบางคนออกไปจากชีวิตเราบ้างก็ได้ เราไม่จำเป็นต้องไปทนกับพฤติกรรมแย่ๆของคนเหล่านี้ที่เขามาทำตัวไม่น่ารักกับเรา เราสามารถจำกัดเวลาที่เราจะใช้กับคนเหล่านี้ได้ คือถ้าสมมุติเรามีเหตุจำเป็นที่เราต้องไปอยู่กับคนเหล่านี้ ก็รอจบงานจบอีเวนต์แล้วเราก็แยกย้าย คือเราไม่ต้องไปอยู่ต่อเพื่อที่จะต้องทรมานตัวเอง หรือเราอาจจะ unfollow เขา หรือเราอาจจะ mute เขาในโซเชียลมีเดียทุกช่องทาง คือในเมื่อเขาเป็น energy ลบๆในชีวิตเราอะเราไม่จำเป็นต้องเห็น energy ลบๆนี้อีกแล้วในเวลาที่เราอยู่บ้านหรือในเวลาที่เราไปเที่ยวหรือเวลาที่เราไปไหนก็แล้วแต่ แต่บางทีคือเข้าใจว่าเออมันอาจจะมีความเกรงใจหรือใดๆก็แล้วแต่ แต่ถามจริงๆ คือตอนที่เขาทำตัวแย่ๆกับเราเขาเกรงใจเราปะ เขาก็ไม่ได้เกรงใจกับเราถูกปะเราไม่ต้องไปสุงสิงกับคนเหล่านี้เยอะ พอยิ่งเราไปสุงสิงเยอะดราม่าปัญหาทุกอย่างบนโลกใบนี้เท่าที่จะนึกออกอะ คือมันตามมาหมดเลย อย่างที่ห้าอย่างสุดท้ายรู้จักดูแล mental health ของตัวเอง mental health หรือสุขภาพจิตของเราอะพี่รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ เวลาที่เราเจออะไร toxic toxic อะคือมันไม่ใช่ว่าเราเจอแล้วเราก็ปล่อยผ่าน คือมันไม่ได้ บางทีมันจะทำให้เรากลายเป็นคน toxic หรือกลายเป็นคนเครียดๆโดยที่เราไม่รู้ตัว ดังนั้นเราต้องมีวิธีการจัดการ negative energy เหล่านี้ให้ออกไปจากชีวิตเราสิ่งที่พิวทำเป็นประจำนะคะ ก็คือการเขียน journal คือพิวจะเขียนระบายทุกอย่างออกมาให้หมด คนนี้เขาทำอะไรกับเรา เรารู้สึกแย่กับตัวเองยังไงบ้าง สิ่งที่เราสามารถทำให้ดีขึ้นมีอะไรบ้าง แล้วนอกจากคนคนนี้ที่เขาแย่กับเราอะใครที่ดีกับเราบ้าง เขาทำอะไรให้เรารู้สึกดีบ้าง คือพิวจะเขียนทั้งสองฝั่ง แล้วอันเนี้ยมันเหมือนทำให้พิวอะได้มองโลกทั้งสองฝั่ง ฝั่งที่ดีกับฝั่งที่ไม่ดี คือบางทีอะเราจะชอบโฟกัสกับสิ่งแย่ๆเพียงอย่างเดียว ดังนั้นเราต้องอย่าลืมไปโฟกัสสิ่งดีๆในแต่ละวันในวันนั้นๆด้วย เราทุกคนจะรู้เลยว่าคนน่ารักกับเราอะจริงๆอะมันมีเยอะมาก แต่ว่าบางทีอะ ด้วยความที่อะไรแย่ๆมันมักจะชัดเจน มันมักจะฝังลึกในจิตใจของเรา มันมักจะฝังลึกในสมองของเราทำให้เราจำเขาได้ชัดเจน มันมีวิธีหนึ่งที่พิวทำแล้วพิวรู้สึกว่าสุขภาพจิตพิวดีมากตั้งแต่พิวคิดแบบนี้ ก็คือพิวมองว่าตัวเองอะเป็นบ้าน แล้วอะไรที่มันไม่ดีหรือว่าเป็น negative energy หรือพีลก็จะมองสิ่งเหล่านี้เป็นขยะ อะไรที่มันดีๆ พีลก็เปิดประตูบ้านต้อนรับ แต่อะไรที่มันไม่ดี พีลก็ให้มันกองไว้อยู่หน้าบ้าน แล้วเดี๋ยวให้รถขยะมาเก็บขยะเหล่านี้ไป คือพีลคิดแค่เนี้ย เราพีลรู้สึกว่า mental health พีลดีมากๆ เวลาที่มีคนมา toxic หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยใส่พีล เอาจริงคือพีลไม่ถือสาอะไรเขาเลย เพราะว่าพีลรู้สึกว่าพีลไม่ได้รับมันมาตั้งแต่แรก คือพีลเห็น แต่พีลไม่ได้รับ แล้วพีลรู้สึกว่าสิ่งที่เรารับเข้ามา มันก็จะมีแต่สิ่งดีๆ คืออันเนี้ยมันเหมือนการจินตนาการนิดนึง แต่พีลรู้สึกว่าพีลอะมองแบบนี้จริงๆ แล้วมันช่วยให้พีลมี mental health ที่ดีมากๆ คือเราต้องไม่ปล่อยให้คน toxic เหล่านี้มามีบทบาทในชีวิตเราเยอะ เราสามารถไปโฟกัสคนที่เขาน่ารักกับเราได้ คนที่เขา support เราได้ คนที่เขาชอบช่วยเหลือเราได้ เพราะ energy ของเราอ่ะมันเป็นสิ่งที่มีค่ามากๆ และเราไม่ควรใช้มันเลื่อยเปื่อยกับคนที่เขาไม่หวังดีกับเรา สิ่งที่คน toxic ทุกคนเก่งมากๆคืออะไรรู้ปะ คือการทำให้คนอื่นรู้สึกแย่ แล้วการที่เขาทำให้คนอื่นรู้สึกแย่อะมันไม่ได้แปลว่าเราไม่ดี มันไม่ได้แปลว่าเราผิดอะไร มันคือตัวตนของเขา มันคือนิสัยของเขา มันไม่ได้มีอะไรเกี่ยวข้องกับเราเลย ทุกคนลองคิดดู คนที่เขาข้างในดีจิตใจดีอะเขาจะพูดอะไรแย่ๆออกมาได้ยังไงอะ คือมันเป็นไปไม่ได้นึกออกปะแทนที่เราจะมานั่งคิดกับตัวเองว่าเฮ้ยเราไปทำอะไรให้เขาหรือเปล่านะ ให้ทุกคนหยุดแล้วคิดกับตัวเองว่า เราสมควรได้รับการปฏิบัติแย่ๆแบบนี้จากคนอื่นหรอ คือเราต้องมีสติ แล้วก็มองว่าพฤติกรรมของคนคนหนึ่งที่เขาทำกับเราอะมันถูกหรือมันผิด มันดีหรือมันไม่ดี แล้วถ้ามองในมุมกลับกันอะทุกคนจะทำพฤติกรรมเหล่านี้กับคนอื่นไหม ทุกคนก็ไม่ทำถูกปะ คือถ้าเราไม่ใช่คน toxic อะเราก็ไม่ไปทำตัวแย่ๆกับคนอื่นหรอก เราให้อภัยเขาได้ที่เขาทำตัวไม่น่ารักกับเรา แต่เขาไม่จำเป็นต้องอยู่ในชีวิตเราอีกต่อไป ไม่ว่าเขาจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวว่าเขาเป็นคน toxic แต่คนที่ได้รับผลกระทบอะก็คือตัวเรา เราได้รับผลกระทบจากพฤติกรรมแย่ๆของเขา เราต้องหลีกเลี่ยงคนเหล่านี้ เราต้องจำกัดการเข้าถึงจากคนเหล่านี้ เพราะว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดอะก็คือสุขภาพจิตของเรา คือ mental health ของเรา สิ่งที่พีลอยากจะบอกก็คือหน้าที่ของเราอะคือไม่ใช่ทำให้ทุกคนบนโลกนี้มาชอบเรา หรือมา treat กับเราดีๆ เพราะว่าเราทำไม่ได้ แล้วมันก็ไม่มีใครทำได้ด้วย มันปกติมากๆที่คนคนหนึ่งเขาจะไม่ชอบเรา คนคนหนึ่งเขาจะทำตัวไม่ดีกับเรา แต่สิ่งที่เราทุกคนต้องมีอะคือ boundaries กับตัวเอง boundaries กับคนอื่น ว่าเขาไม่ควรล้ำเส้นของเรานะ แทนที่เราจะพยายามไปเปลี่ยนเขา เราสามารถเลือกได้ว่าเราจะใช้เวลากับใคร เราสามารถเลือกได้ว่าเราจะให้ energy ของเรากับใคร เราไม่ได้มี boundaries เพราะว่าเราเกลียดเขา แต่เรามี boundaries เรามีขอบเขต เพราะว่าเราให้เกียรติตัวเอง เพราะว่าเรารักตัวเอง และเรารู้ว่าเราไม่สมควรได้รับการปฏิบัติแย่ๆแบบนี้จากคนอื่น ก่อนจบคลิปนี้นะคะ พีลก็มีการบ้านมาให้ทุกคนทำเหมือนเดิม วันนี้มีการบ้านสองข้อ อย่างแรกเลยคือให้ทุกคนลองเขียนสถานการณ์ที่ทำให้ทุกคนรู้สึกไม่ดี ไม่ว่าจะเป็น หัวหน้าตามงานในวันหยุด หรือว่าเพื่อนชวนไปเที่ยวในวันที่เราไม่อยากไป อย่างที่สองให้ทุกคนลองเขียนตอบโต้สถานการณ์เหล่านี้ว่าทุกคนจะปฏิเสธเขายังไงได้บ้าง อาจจะตอบโต้แบบไหนก็ได้ให้ทุกคนรู้สึกว่า เออ เราตอบแบบเนี้ยแล้วเราสบายใจยกตัวอย่างในงานถ้าเกิดสมมติเพื่อนมาชวนในวันที่เราไม่อยากไปเงี้ยก็อาจจะตอบไปแค่ว่า เอ้ย ขอโทษนะ วันนี้อาจจะไม่ได้ไปด้วย เดี๋ยวรอบหน้าไปด้วยกันนะ คือคิดคำตอบยังไงก็ได้ให้ทุกคนรู้สึกว่าทุกคนสบายใจที่จะพูดคำนี้ออกไปในชีวิตจริง ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กด subscribe แล้วก็ดูกันมาถึงตรงนี้นะคะ พีลเชื่อว่าทุกคนสามารถรับมือกับคน toxic ในชีวิตได้ ไม่ว่าจะมาในรูปแบบไหนก็แล้วแต่ และทุกคนสามารถที่จะมีสุขภาพจิตที่ดีได้ มีชีวิตที่สงบสุขได้อย่างแน่นอน เราเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย